โดนครับโดนครับนี่ครับโดนอีกแล้วปลาแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรใหญ่ครับใหญ่ ยี่สกแน่เลยโอ้โหยี่สกหรืออะไร ยี่สกหรืออะไร ยี่สกหรืออะไรยี่สกยี่สกหรืออะไรเอามาดูกันแหละเอามาดูกัน มาดูกัน มาเริ่มครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรโอ้ย โดนครับโดนครับนะโดนครับโอ้ยปลาอะไรโดนแล้วครับโดนแล้วครับของใหญ่ด้วยของใหญ่ด้วยโดนแล้วของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ มาอีกแล้วของใหญ่ครับของใหญ่ ของแท้แล้วครับของใหญ่ครับโอ้ยปลาอะไรครับเดี๋ยวดูกันยี่สกเปล่า ยี่สกเปล่า ยี่สกเปล่า สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองนะครับ หมายคลองเชื่อมแม่น้ำเหมือนเดิมนะ คลองท่าลาดนะครับ สภาพหมายวันนี้นะครับสวยงามนะครับแต่ลมแรงไปนิดนะครับ หมายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมายเด็ดนะครับ ก็ดูสภาพหมายกันนะสวยๆเลยน้ำขึ้นเยอะครับวันนี้ นี่ฮะ น้ำขึ้นเกือบถึงตลิ่งเลยนะครับ โอ้โห วันนี้ก็จะตกในระยะ 3.6 นะครับตกเป็นไม้ตายเบานะครับ ไม้ตายเบา2ตะขอนะครับ สายเมนก็ 3.5 นะครับสายหน้าก็ 3.0 นะครับ ตะเบ็ดก็เบอร์1ตัวนึงครับ 0.8 ตัวหนึ่ง เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับกินทุกป่า ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอากาศเปลี่ยนๆนะครับกลับมาเป็นอากาศหนาวอีกแล้วครับลมแรงนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวเข้ากินไหมครับ จะมีตัวเข้ากินไหมจะมีปลาอะไรเข้ากินบ้างนะครับ หรือว่าจะเงียบนะครับ หมายธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะแห้วนะครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปตกปลากันเลย แต้มสองเป็นไอแรดนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับไอแรดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าไงเดี๋ยวค่อยปล่อยนะครับนี่ครับ ไอแรดนะครับไอแรดตัวไม่ใหญ่นะครับโอ้โหโดนเฉยเลย โดนอยู่เรื่อยครับมาทุกครั้งโดนทุกครั้งนะครับ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวยังไงถ้าจะกลับเรา อาจจะปล่อยนะครับตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแรดอีกครับนะโอ้โหมันมีแต่แรดวะ อีกหนึ่งตัวครับเป็นแรดนี่ครับนี่ครับโอ้โห ต่อเนื่องเลยครับ โดนตัวที่สองเลยครับ โอ้ยนี่ครับอีกตัวครับ ตัวนี้เล็กกว่าเก่านิดนะครับตัวนี้ แต้มที่สองก็เป็นไอ้แรดนะครับแต่ตัวเล็กกว่าเก่านะครับ ตัวนี้มีโอกาสปล่อยแน่นอนครับ โอ้ตัวเล็กครับตัวนี้ เก็บไปก่อนครับเก็บไปก่อนครับปลาหมาน เคยเจอไหมครับเคยเจอไหมครับ ไอ้แรดฝูงถล่มนะครับตัวที่สามก็เป็นไอ้แรดอีกนะครับโอ้โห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 นะครับนี่ครับไอ้แรดเนี่ยครับ โอ้แต้มสามนะแต้มสามก็ไอ้แรดนะครับไอ้แรดถล่มนะครับ โอ้โหไอ้แรดถล่มจริงๆตอนนี้ โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับดูคันนะครับดูคันดูคันดูคันนะครับโอ้โหดูดูดู ตะเพียนครับตะเพียนตะเพียนตะเพียนโอ้โหโอ้โห หนึ่งครับหนึ่งครับ โอ้ยมาแล้วเพียนใหญ่ครับ หนึ่งครับหนึ่งครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวนี้ไม่เล็กครับลากขึ้นมาเลย โอ้ย นี่ครับนี่ครับ สวยงามเลยโหตั้งกล้องไม่ทันนะครับ โอ้กระโดดไปใหญ่แล้วเอาอยู่นู่นแล้วโอเค โอ้โหนี่ตั้งกล้องไม่ทันเลยนะครับ โดนไปหลายตัวแล้วครับ ปลาละสามตัวซ้อนนะครับตะเพียนสองตัว โอ้โหอากาศเปลี่ยนดูดิเข้าดีใช่ไหม จะมีของใหญ่มาไหมวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ตามต่อครับตามต่อ พร้อมรบเรามาดูกัน ปลาแรดสามแต้มนะครับปลาตะเพียนสองนะ ตั้งกล้องไม่ทันตั้งกล้องครับเก็บไปห้าแต้มเลยวันนี้ดูครับเอา โดนครับโดนครับนี่ครับโดนอีกแล้วปลาแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่เลยใหญ่เลย ปลาอะไรปลาอะไร มาดูกันครับมาดูกัน โอ้มาแล้วมาแล้วของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่แล้วครับแต่ไม่รู้อะไรนะครับของใหญ่ของใหญ่ อุ๊บมาดูกัน ยี่สกแน่เลยอุ๊บโอ้โหยี่สกหรืออะไร อุ๊บยี่สกหรืออะไร ยี่สกหรืออะไรยี่สกยี่สกหรืออะไรเอาดูกันแรงจริงๆครับวันนี้ อุ๊บเอามาดูกันกับกันอ่อนๆ อุ๊บเอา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 มาดูกัน เอามาดูกัน มาดูกัน มา ของใหญ่แล้วครับ มา เริ่มครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยยี่สกครับยี่สก รถถังมาแล้วครับรถถัง โอ้ยเจอรถถังแล้ว โอ้ยรถถัง โอ้ย รถถังครับรถถังเจอกันจนได้ สุดยอดครับรถถัง พูดไปใครเขาจะเชื่อนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่แรงจัดนะครับ ไม่แรงได้ไงครับเกาะหางครับน้าดูครับโอ้โห ปลาประมาณโลนิดๆครับ โลหน่อยๆเกาะหางก็ยังเอาอยู่นะครับ จากเข้าให้ รถถังแห่งคลองทลาด สวยงาม ใส่ประมาณโลขวานะครับประมาณโลนะโลหนึ่งโลสอง เยี่ยม โอ้เข้าดีครับ เปิดเกมมานะครับปลาตะเพียนหนึ่งไอ้ลัดสามเลยนะครับเบิ้ลเลยโหไม่น่าเชื่อนะครับ ตามด้วยตะเพียนใหญ่ตัวที่หกมาเป็นยี่สกเลยครับโอ้โหเอา วันนี้บันเทิงนะครับ กับคันมันหวานนะคันเดิม โอ้โห ที่แรกนึกว่าเกาะหางนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เกาะหางนะฮะแต่ตัวเกาะปากขาดนะครับโอ้โหไม่ได้สังเกตดูนะครับนี่ ตัวที่เกาะปากขาดนะครับ พอดีตัวนี้ตัวเกาะหางเกี่ยวไว้นะครับเลยได้ตัวโอ้โห โชคดีครับโชคดี ไผ่เข้าอีกครับไผ่เข้าครับ เม็ดขึ้นนะครับมีเม็ดขึ้นก็มีลุ้นนะครับปึ๊บ โอ้โหไม่โดนครับถอนที่สวยเลยเฉียวเฉียว โอ้โหเสียดายครับกำลังนั่งบี้เหยื่ออยู่ ถ้าไม่มีเหยื่อนี่แน่นอนเลยถอนแบบนี้ของใหญ่อีกแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยลมมาครับลมอยากจะแรงครับวันนี้ เอาไว้เอา ที โยกแล้วกดไปหนึ่งปึ๊กแล้วปล่อย ล้างมือก่อน สมเสร็จแล้วเอาจริงแล้วนะ ปื๊ดโอ้โหทำไมไม่โดน โอ้ตอนนี้ไม่โดนปลาอะไรวะ เจ๊เพียนมาคนแรกเลยเจ๊เพียน ตามด้วยเจแรดนะครับเจแรดโอ้โหเจแรดมาทีเดียว3เลย แล้วก็ตามด้วยเจเพียนนะครับ วันนี้เจสกก็มาแต่ต้นเกมเลยนะครับตกได้ไม่นานนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเจสกก็มาอีกโอ้โห ตอนนี้ก็ต้องตามหาเจกานะครับเจกาเจหวายไปนั่นนะครับเจพรมนะ เจมังนะครับ จะมาครบทุกเจไหมเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปครับ <laughs> ถ้ามากันทั่วหน้าก็ดีอยู่นะครับ พวกเจเจทั้งหลาย เจเพียนมาแล้วเจแรดมาแล้วเจสกมาแล้วมาดูดิตัวต่อไปจะเป็นเจอะไรครับ มาแล้วครับยี่สกครับเข้ามาใกล้ๆแล้วเข้ามา โอ้นี่มีเพี้ยนพ่านครับ ยี่สกแต้มสองจะมาไหมวัดไปก่อนทิ้งวัดทิ้งไปทีก่อน กระแทกน้ำแล้วมันเดี๋ยวมันก็เข้ามา โดนครับโดนครับนี่ครับไปแล้วถอนครับถอนถอนถอน โดนแล้วครับปลาอะไรโอ้โหโอ้โหหมอใหญ่ครับหมอใหญ่ ถอนนี่ครับโอ้โหหมาเราใหญ่จริงๆโอ้ยเกินอีกแล้วเบื่อเลย หมอใหญ่แต่เกินครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห ยังใหญ่ครับหมอนี่ครับโอ้โหเกินเลยฮะ โอ้ดูครับของแท้เลย โอ้ย โอ้โหใหญ่ครับนี่ขวามือเลยนะครับนี่แต่ละตัวโอ้โห โอ้สวยสวยสวยได้อยู่ครับได้อยู่ ตามด้วยคุณหมอเลยนะครับ มาหลายๆเจ๊คุณหมอก็มาต่อนะครับ ออกแล้วครับโอ้โห คุณหมอก็มาแล้วครับคุณหมอนะครับ โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยปลาอะไร โอ้แพ็คคู่เลยครับโอ้ยดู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 มันทำ ดูมันทำ โอ้ยดูมันมาครับ มาแต่ทีแพ็คคู่เลย ปลาทูครับปลาทู สวยงามครับ โอ้ยหลุดหนึ่งแล้วเก็บไปก่อน ปลาทู 11 โมงถึงบ่ายโมงก็กินดีนะพอบ่ายสองกว่าเข้าบ่ายสามปลาทำไมห่างจัง เป็นทุกครั้งที่มาเลยหมายนี้ช่วงเย็นไม่ค่อยดี อะไร ปึ๊ด กดดีๆหน่อยสวยๆหน่อย ปึ๊ดหายไปเลย ถอนไหมถอนไหม โดนครับโดนครับตัวใหญ่แล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยสองตัวอีกแล้ว โอ้ยกูระเบื่อเลยมาแล้วคู่นึกว่าปลาอะไร มาแล้วครับปลาทูครับปลาทูปลาทูสองทีซ้อน โอ้โอ้ยโอ้ยดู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  โอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ว้าย นึกว่าปลาอะไรนะครับเอาดิ้นยันพันกันอีกเอา เต็มปากปลาทู เซ็งเลยครับแบบนี้ปลาทูลมแรงนะครับ สวยๆสองทีซ้อนเลย กินมาก็เก็บมันไปเอา บ่ายๆมามีแต่ปลาอีแปบครับ โอ้โหเยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูแล้วครับนี่ครับ ดูข้างหน้านี่เลยนะครับอ้าว โอ้โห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 เอาปลาซิวนะครับนี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห ไม่โดนโอ้โหปลาก็กินนู่นก็กินครับเอาใหม่ โดนครับปลายแปบแล้วอีแปบแล้วนั่นน่ะโอ้โหกาแล้วครับโอ้โหลงไปกินเลยนี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมากวนแล้วครับนี่ครับ มันมาทีๆเลยตอนนี้อีแปบโอ้โห ถี่ยิบเลย ไปทุกน่านน้ำครับมันบอก เฮ้ยโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโดนแล้วครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหยังใหญ่ เอาแปบใหญ่ นี่ครับนี่ครับวิ่งครับวิ่งครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงครับ โอ้แปบใหญ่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  โอ้มาแล้วครับโอ้โห แปบ โอ้โหแปบใหญ่ครับใหญ่จริง บะเริ่มครับนะบะเริ่มเลยแปบ สายนี้ก็มีเนาะเอา โอ้ ตัวที่สองครับที่เคยได้ครับนี่ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้โหสิ โอ้ยนี่ครับ ไม่ธรรมดาเลยครับใหญ่จริงเลยแปบตัวนี้ สายนี้เคยได้เป็นตัวที่สองครับปลาล่มครับ เฮ้ยแปบ ต้องจัดการไอ้แปบแล้วไอ้แปบมันรอผิวน้ำเยอะเลย โอ้ ไหวไหมแบบเนี้ย เดี๋ยวเกี่ยวขนมปังโยนเลยดีกว่าเม็ดนี้ ขนมปังเพียวๆเลยครับเอาเจอกันสักทีดิ โมโหแล้วโมโหแล้ว กินดีนักเอา ไอ้แปบเอา ขนมปังเพียวๆเลยครับเอากินไหมชอบนี่ วัดเลยครับดูนะ วัดแล้วครับโดนครับนี่ครับบอกแล้วขนมปังเพียวๆโอ้โหใหญ่ครับใหญ่เอาไม่ใช่แปบครับกลายเป็นไอ้ผมโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเอา โอ้นึกว่าไอ้แปบเอาโอ้ย โอ้ กลายเป็นไอ้ผมครับเอา กะจะโยนเอาไอ้แปบไอ้ผมมาเฉยโอ้ยดีครับดีครับ ว่าจะโยนเอาไอ้แปบนะครับกลายเป็นไอ้ผมเลยเอาโอ้เป็นไปได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมายธรรมชาติ ใส่พอได้ครับ ไม้ตายเม็ดสุดท้ายครับจะตก balance ดีกว่า ตก balance ดีกว่า ปลาใหญ่มันชอบกิน balance แตะครับ โอ้ไผ่ขึ้นสู้เลยครับไม่รู้ไผ่ปลาอะไรนะครับใหญ่มาก ไผ่ปลาอะไรปลาล่าเหยื่อป่ะเธอนะ เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นใหม่ก่อน โอ้ขึ้นใหญ่เลยครับเมื่อกี้ เยอะเลยครับโอ้โหเจ้าซิลนะครับเยอะ เจ้าซิลเลยเจ้าซิลเลย โดนครับโดนครับนะโดนครับโอ้ยปลาอะไรโดนแล้วครับโดนแล้วครับของใหญ่ด้วยของใหญ่ด้วยโดนแล้วของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ เรากินที่เผลอครับกินที่เผลอ กินที่เผลอครับปลาใหญ่ ของใหญ่แล้ว มาอีกแล้วของใหญ่ครับของใหญ่ ของใหญ่ครับของใหญ่ โอ้ยปลาอะไรครับเดี๋ยวดูกันยี่สกเปล่า ยี่สกเปล่า ยี่สกเปล่า โอ้ยปลาอะไรดูกันปลาอะไรดูกัน โอ้โหปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันครับปลาอะไร ปลาอะไรมาดูกัน ปลาอะไรมาดูกันโอ้โหมาแล้วครับ ไอ้ผมครับไอ้ผมใหญ่ โอ้โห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  โอ้โห เดี๋ยวมาดูครับมาดูครับนะ นี่ครับโอ้โห โอ้ย ไอ้นี้ โอ้ย เจอจนได้ ตั้งนานนะครับกว่าจะกิน สุดท้ายก็เจอ สุดท้ายก็เจอ สุดท้ายเธอก็มา ไอ้ผมโอ้โหตัวนี้กับ2 โลครับตัวผม มีโล7โล8ครับ ตัวนี้นะครับโอ้ยดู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  โอ้ นี่ครับ โอ้ยดูนะครับไม่ธรรมดาเลยอย่างใหญ่ โอ้ยโล7โล8ได้ นี่ครับโอ้โห อย่างใหญ่เลยครับ โอเค โอ้โหใหญ่ใหญ่จริงครับใหญ่จริงนี่ครับโอ้ยมันเริ่ม ผมใหญ่มาเลยครับ โอ้โห balance แตะนะครับ ตก balance แตะก็เจอผมใหญ่เลย ไอ้ผมนะใหญ่กว่ายี่สกนะครับ ตัวนี้ผม ยี่สกโลต้นๆนะครับ ประมาณโล1โล2นะครับผมตัวนี้มีโล5โล6นะไอ้ผม ไอ้สวยๆเลย ถอนแล้วครับ ไม่ถอนแบบนี้วะ ไม่ทันครับ โอ้ย สวยๆหน่อยส่งทางหน่อย อืด โดนครับโดนครับปลาอะไรดูอีแปะเปล่าโอ้ยมาแล้วครับโอ้โหลงไปมันกินเลยนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาตอนเย็นครับ เจ๊แปบก็ชอบมาตอนเย็นเนี่ยโอ้โห อะไรกันนักกันหนา เจ๊แปบเจ๊แปบ มาตอน 4:30 กว่าๆนะครับเจ๊แปบ ใกล้จะ5 โมงแล้ว เอามาตรงไหนก็มา สงสัยส่งทางโดยเจ๊แปบหรือเปล่า เอาดูต่อดิ หรือว่าเปิดอีกเปิดเอา เปิดวัดนะ โอ้ย มันส่งทางจริงๆปลาแปบครับ โอ้ย แปบโดนแล้วครับขนมปังเพียวๆนี่ไม่รอดหรอก น่าจะเป็นซิว ขนมปังเพียวๆดูดิซิวหรือแปบ ปืดไหม ซิวหรือแปบดูแล้วโดนครับโดนแปบจริงๆครับนี่ครับนี่ครับเอา น่าจะแปบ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 โอ้ยแปบจริงๆเอา แปบก็แปบครับ นี่ครับ แปบจริงๆ ช่วงเย็นนะ 4:30กว่าๆเข้าดีแล้วเกินไอ้แปบ <laughs> โอ้ย พอได้เก็บแต้มไปครับ ปลารวมวันนี้นะครับ นี่ครับ อยากดูปลารวมนะครับคนนี้นะครับ เอาดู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 โอ้โหปลารวมครับนี่ เยอะไหมโอ้โห
ลุงผมขอปลาหางแดงหน่อยผมจะไปปล่อยบ่อ ขอปลาเล็กหน่อยผมจะไปปล่อยบ่อ
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง โอ้เยอะไหม
โอ้
โอ้นี่เหรอ FC มาดูเพียบเลย โอเค
ผมขอปลาหน่อยนึง
ปลาหางแดงตัวไหน
ที่เป็นตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีมันไม่มีตะเพียนหางแดงไม่มีดิลูก หมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็4:30กว่าแล้วครับ4 โมงใกล้ๆจะ5 โมงแล้วครับเหลือ10 กว่านาทีก็5 โมงแล้วครับ เดี๋ยว ปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ ช่วงแรกๆนะครับ ตอนมาแรกๆ11 โมงนะมาถึง11 โมงกว่าๆปลาก็เข้ากินดีนะ ยังไม่ทันตั้งกล้องอะไรนะตัวแรกก็ตะเพียนเลย ตัวที่สองที่สามที่สี่ก็ไอ้แรดสามตัวรอติดเลยนะครับ โอ้โหตามด้วยตะเพียนใหญ่ ยี่สกมาเลยกินทียิบเลยครับ กินเรื่อยๆนะครับ พอจากบ่ายโมงไปแล้วมาถึงบ่ายสองก็เบาแล้วห่างๆเลยนะครับ นานๆกินตัวกินตัว แต่ก็ยังพอได้วัดอยู่ครับ สุดท้ายก็มาได้ไอ้พรมใหญ่อีกหนึ่งตัวนะแล้วก็ตามด้วยปลาแปบนะครับ จากนั้นก็เงียบเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้ก็พอใช้ได้ครับ ถือว่าได้สนุกสนานครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ พระอาทิตย์5 โมงครับพระอาทิตย์5 โมงครับ นี่ครับกั้นคลองไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ก่อนกลับบ้านนะครับแวะชมวิวสักหน่อย
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
สวยงาม
I get lost in the